ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ นอกจากวันสงกรานต์แล้วยังมีอีกหนึ่งวันที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือวันครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ค่ะทริคการเก็บเงินง่ายๆตามสไตล์คนแต่ละ Gen มีอะไรบ้างไปติดตามค่ะ Gen ที่ 1 เลยนะคะ คือวัยเด็กค่ะ วัยนี้ต้องแยกให้ออกระหว่างสิ่งจำเป็นและสิ่งไม่จำเป็นนะคะ เงินค่าขนมมาเอาไปใช้กับสิ่งจำเป็น แล้วก็เก็บหยอดกระปุกกับสิ่งที่ไม่จำเป็นค่ะ Gen ที่ 2 นะคะคือวัยเริ่มทำงานค่ะ Gen นี้ค่ะอยากให้นะคะเริ่มนะคะฝึกวินัยการออมด้วยการลงทุนทุกๆเดือนแบบ DCA ค่ะ Gen ที่ 3 นะคะคือ Gen วัยคนทำงานค่ะ Gen นี้ค่ะรายได้แล้วก็เงินเดือนค่อนข้างสูงแล้ว ดังนั้นอย่าลืมที่จะวางแผนลดหย่อนภาษีนะคะด้วยการลงทุน SSF RMF แล้วก็ประกันแบบบำนาญค่ะ Gen ที่ 4 นะคะ Gen นี้คือวัยใกล้เกษียณค่ะ Gen นี้ต้องให้ความสำคัญกับเงินเก็บเพื่อการเกษียณนะคะ อาจจะต้องไปเช็คค่ะว่าเงินจากประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็ RMF เนี่ยเพียงพอหรือเปล่า อย่าลืมนะคะวันครอบครัวปีนี้ค่ะ กลับไปวางแผนเก็บเงินง่ายๆ ตามสไตล์คนแต่ละ Gen กันค่ะ